สวัสดีครับ สรุปผลการแข่งขันสนุกเกอร์รายการซีอานกรังด์ปรีซ์ สองพันยี่สิบสี่ รอบคัดเลือกระหว่างวันที่ ยี่สิบห้า ถึง ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แมททอรี่ อารีนา เมืองเลสเตอร์ ประเทศอังกฤษ เป็นการแข่งขันครั้งแรกของรายการ เงินรางวัลแชมป์ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเจ็ดพัน ปอนด์ รองแชมป์ เจ็ดหมื่นหกพัน ปอนด์ รางวัลเบรกสูงสุด ห้าพัน ปอนด์ ผลแข่งวันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด รอบคัดเลือก ใช้ระบบ ห้าในเก้า เฟรม แอนโทนี แม็กกิล เอาชนะซิงซี่ฮาว ห้าต่อศูนย์ เฟรม แอนโทนี แม็กกิล ผ่านเข้ารอบ หกสิบสี่ คน ไปพบกับริกกี้ วอลเดน จิมมี่ โรเบอร์สัน เอาชนะหวงเจียฮาว ห้าต่อหนึ่ง เฟรม จิมมี่ โรเบอร์สัน ผ่านเข้ารอบ หกสิบสี่ คน ไปพบกับผู้ชนะระหว่างโรเบิร์ต มิลกินส์ กับดีนยัง มาร์ค เดวิส เอาชนะไอพิซิงชาดา ห้าต่อสาม เฟรม มาร์ค เดวิส ผ่านเข้ารอบ หกสิบสี่ คน ไปพบกับมาร์ค เจ วิลเลียมส์ หลิวเห่าเทียน เอาชนะ Baipat ศรีราชา ห้าต่อสอง เฟรม หลิวเห่าเทียน ผ่านเข้ารอบ หกสิบสี่ คน ไปพบกับอาร์เตมิส ซิซิน หมู ปากน้ำ Noppon Saengkham เอาชนะแอนดิว พาเกต ห้าต่อสาม เฟรม หมู ปากน้ำ Noppon Saengkham ผ่านเข้ารอบ หกสิบสี่ คน ไปพบกับโดมินิก เดล จูเลียน เลเคิร์ก เอาชนะเบน บูลัสตัน ห้าต่อสี่ เฟรม จูเลียน เลเคิร์ก ผ่านเข้ารอบ หกสิบสี่ คน ไปพบกับแดเนียล เวลส์ โจเย่หลง เอาชนะเฮดอนพินเฮ ห้าต่อหนึ่ง เฟรม โจเย่หลง ผ่านเข้ารอบ หกสิบสี่ คน ไปพบกับ เอฟวัน Thepchaiya Un-Nooh ดีนยัง เอาชนะโรเบิร์ต มิลกินส์ ห้าต่อสาม เฟรม ดีนยัง ผ่านเข้ารอบ หกสิบสี่ คน ไปพบกับจิมมี่ โรเบอร์สัน ตีเจียฮุย เอาชนะจิมมี่ ไวท์ ห้าต่อสี่ เฟรม ตีเจียฮุย ผ่านเข้ารอบ หกสิบสี่ คน ไปพบกับอาเมียร์ ซาโคส จัดชัมเอาชนะแอนโทนี โควาลสกี้ ห้าต่อสอง เฟรม จัดชัมผ่านเข้ารอบ หกสิบสี่ คน ไปพบกับมาไฮหลง แกลลี่วินสัน เอาชนะหลงเจ๋อฮวง ห้าต่อสี่ เฟรม แกลลี่วินสัน ผ่านเข้ารอบ หกสิบสี่ คน ไปพบกับเบนเมอร์เทนส์ ไอรอนฮิล เอาชนะคริสทอตเทน ห้าต่อสอง เฟรม ไอรอนฮิล ผ่านเข้ารอบ หกสิบสี่ คน ไปพบกับผู้ชนะระหว่างมาร์คเซลบี้กับผู้เล่นไวลด์การ์ดจากจีน จอห์นเมอร์ฟี่เอาชนะมิเชลมาน ห้าต่อหนึ่ง เฟรม จอห์นเมอร์ฟี่ผ่านเข้ารอบ หกสิบสี่ คน ไปพบกับผู้ชนะระหว่างเจมี่คลาร์กกับผู้เล่นไวลด์การ์ดจากจีน สตีเฟนแม็กควายเอาชนะเคนโดเฮอร์ตี้ ห้าต่อหนึ่ง เฟรม สตีเฟนแม็กควายผ่านเข้ารอบ หกสิบสี่ คน ไปพบกับเซลกัวตง ผู้ที่ผ่านเข้ารอบ หกสิบสี่ คน รับเงินรางวัล ห้าพันสามร้อยห้าสิบ ปอนด์ หรือประมาณ สองแสนสามหมื่นห้าสิบ บาท ส่วนผู้ที่ตกรอบคัดเลือก หนึ่งร้อยยี่สิบแปด คน ไม่มีเงินรางวัล และปัจจุบันผู้แทงเบรกสูงสุด หนึ่งร้อยสี่สิบ แต้ม มาร์ค เจ วิลเลียมส์ ในนัดที่เอาชนะเลียมเกแฮม ห้าต่อศูนย์ เฟรม รอบ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด คน โดยตั้งแต่รอบ หกสิบสี่ คน มีการจัดผังตารางการแข่งขันแบ่งออกเป็นสองสาย สายบน คาเลวินสันหรือแฮร์ริสทาเฮีย พบเหอกั้วเฉียง แอนโทนีแม็กกิลพบลิกกี้วอลเดน จอห์นฮิกกินส์พบซันนี่สายล่อฟ้า Akani Songsermsawad ดินยังพบจิมมี่โรเบอร์สัน เอเลสเลเซอร์พบคริสเวกิน มาร์คเดวิสพบมาร์คเจวิลเลียมส์ เจมี่โจนส์พบสจวตบิงแฮมหรือผู้เล่นไวลด์การ์ดจากจีน สีเจียฮุยพบติงจิ้นฮุยหรืออัลฟี่เบอร์เดน รอนนี่โอซิลแวนหรือหวังยู่เฉินพบบุนซูลิเวส นิวโรบสันพบหยวนซิจิน จางอันตาหรือโอลิเวอร์ไลส์พบแกรมดอทหรือผู้เล่นไวลด์การ์ดจากจีน ฮอสเซนวาฟาอีพบดิแลนเอเมรี อาเมียซากอสพบสีเจียฮุย ตงเฉินจือพบทอมฟอร์ด แมทธิวเซลพบโจโอคอนเนอร์ แจ็คชัวตี้พบฮัมัดมีอา สายล่าง จัดทามพบมาไฮหลง หลิวเฮาเทียนพบอาร์เตมิสซิซิน แจ็คจอนส์พบเทียนเพียงเฟย แจ็คลิซอสกี้พบโจเพอร์รี่ จอร์แดนบาวพบเดวิดกิลเบิร์ต เบนเมอร์เทนส์พบแกลลี่วินสัน พอนเดวิลพบผางจุนสือ ไอรอนฮิลพบมาร์คเซลบี้หรือผู้เล่นไวลด์การ์ดจากจีน ชอนเมอร์ฟี่พบเจมี่คลาร์กหรือผู้เล่นไวลด์การ์ดจากจีน หมู ปากน้ำ Noppon Saengkham พบโดมินิกเดล เดนเนนเวลส์พบจูเลียนเลอเคิร์ก โจเย่หลงพบ เอฟวัน Thepchaiya Un-Nooh แมทธิว สตีเวนส์พบไลอันเดย์ สกอตต์ โดนัลสันพบแบร์รี่ ฮอว์กินส์ เดลโกตงพบสตีเฟน แม็กไกวร์ เดวิด ลิลลี่พบมาร์ค อัลเลนหรือหลิวฮองยู ไฮไลท์โปรแกรมถัดไปวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สนุกเกอร์รายการอู่ฮั่นโอเพ่น สองพันยี่สิบสี่ รอบคัดเลือก หนึ่งร้อยยี่สิบแปด คน ณ แมททอรี่อารีนา เมืองเลสเตอร์ ประเทศอังกฤษ การแข่งขันอู่ฮั่นโอเพ่นเป็นการแข่งขันจัดอันดับนักสนุกเกอร์อาชีพที่จัดขึ้นในเมืองอู่ฮั่นประเทศจีน จัดโดย World Snooker Tour โดยกำหนดจัดการแข่งขันระหว่างวันที่ หกถึงสิบสอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แชมป์เก่าปี สองพันยี่สิบสาม จัดทำเอาชนะอาลีคาร์เตอร์ สิบต่อเจ็ด เฟรม ผู้แทงเบรกสูงสุดมี สอง คน หนึ่งร้อยสี่สิบห้า แต้ม อาลีคาร์เตอร์ ไอรอนฮิล เงินรางวัลแชมป์ หนึ่งแสนสี่หมื่น ปอนด์ รองแชมป์ หกหมื่นสามพัน ปอนด์ รางวัลเบรกสูงสุด ห้าพัน ปอนด์ ส่วนรอบคัดเลือก หนึ่งร้อยยี่สิบแปด คน การแข่งขันระหว่างวันที่ ยี่สิบแปด ถึง สามสิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีนักสนุกเกอร์ขวัญใจชาวไทย หก คนเข้าแข่งขันดังนี้ วันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด รอบคัดเลือกใช้ระบบ ห้าในเก้า เฟรม รอบเวลา สี่โมงเย็น มิ้งค์ สระบุรีพบฟานเจิ้งอี้ Baipat ศรีราชาพบเหอกั้วเฉียง วันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด รอบคัดเลือกใช้ระบบ ห้าในเก้า เฟรม รอบเวลา สี่โมงเย็น ควิด คิวเฮ้าส์พบแซมไคกี้ รอบเวลา สองทุ่มครึ่ง ซันนี่ สายล่อฟ้าพบทอมฟอร์ด รอบเวลาตีหนึ่ง หมู ปากน้ำ Noppon Saengkham พบแดเนียล เวลส์ วันที่ สามสิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด รอบคัดเลือกใช้ระบบ ห้าในเก้า เฟรม รอบเวลา สี่โมงเย็น เอฟวัน Thepchaiya Un-Nooh พบหลุยส์ ฮีสโคต ส่วนลอนนี่ โอซูลิแวน รอเล่นเปิดสนามวันที่ หก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยไปพบกับมิเชลมานที่โต๊ะหลักณเมืองอู่ฮั่นประเทศจีน ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชม ขอให้รับชมอย่างมีความสุข อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆที่อัปเดต ขอบคุณครับ